สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำกาแฟแสนอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ กาแฟรอยัลคอฟฟี่ อาราบิก้าโรบัสต้าเบลนด์นะครับ นี่นะครับซองแบบนี้นะครับ ซองใหญ่ๆอย่างนี้นะครับมีซองเล็กๆทั้งหมด5ซอง แต่ละซองน้ำหนัก20กรัมนะครับ ราคาซื้อมา25บาทนะครับ ส่วนประกอบภายในซองก็มีกาแฟผงสำเร็จรูป น้ำตาลทราย ครีมเทียม สีธรรมชาติ แต่งกลิ่นเลียนธรรมชาติ วัตถุเจือปนอาหารนะครับ ผลิตโดยบริษัทแฟนซีเวิลด์จำกัด อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ กาแฟแบบนี้นะครับ ชงร้อนก็อร่อย ชงเย็นก็อร่อยนะครับ วันนี้เราจะชงให้ดู2แบบเลยนะครับจะชงแบบร้อนก่อนนะครับ ผงกาแฟรอยัลคอฟฟี่1ซองนะครับ20กรัม น้ำร้อนแบบจัดๆเลยนะครับ130 ml กาแฟหอมเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ กาแฟอาราบิก้าผสมโรบัสต้านะครับ เข้มหอมละมุนกลมกล่อมลงตัวสุดๆเลยนะครับ แบบร้อนเสร็จแล้วนะครับต่อไปแบบเย็นนะครับ กาแฟรอยัลคอฟฟี่1ซอง20กรัมนะครับ น้ำร้อนไปจัดๆนะครับ80 ml หอมมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ คราวนี้เราจะจัดเสิร์ฟแล้วนะครับ โอ้หอมน่าทานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ ชงง่ายๆ ตามสไตล์สถานีรีวิวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ กาแฟรอยัลคอฟฟี่อาราบิก้าโรบัสต้าเบลนด์ โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ